สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
ผมสันติ official นะครับวันนี้ผมมาที่วัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะฮะวันนี้ผมมีโอกาสได้เจอคุณพี่อะไรนะครับ
ครับผมครับ วันชัยครับ
คุณพี่วันชัย
วันชัยบุญช่วยครับ
คุณพี่วันชัยบุญช่วยคุณพี่วันชัยบุญช่วยในบ้านอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม บ้านเดิมผมเกิดอยู่ที่เขาขวางห่างจากนี่4 กิโลเมตร
4 กิโล
ครับ
ข้ามเขาลูกนั้นหรือเปล่าครับ
นะครับขับลูกนั้นนั่น
อ๋อก็คืออยู่ระหว่างรอยต่อของบ้านหมี่
ครับ
อยู่ระหว่างรอยต่อของลพบุรี
ครับบ้านหมี่
เอาคือง่ายๆว่าเราแค่เดินข้ามคลองไปก็ถึงบ้านพี่ละ
ใช่ใช่
อ๋อครับ
ระหว่าง ลพบุรีกับนครสวรรค์
ครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตถามพี่วันชัยเนี่ยว่า อยากถามประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับ วัดผู้น้อยเนี่ยครับเพราะว่าผมเองเนี่ยต้องบอกนะครับว่าผมเพิ่งมีโอกาสมาเป็นครั้งแรกนะครับผมอยากฟังจากพี่หน่อยนะฐานะที่เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกับวัดผู้น้อยเนี่ยประวัติคร่าวๆที่พี่พอรู้พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เมื่อก่อนนี่คือ องค์เจ้าอาวาสองค์เดิมคือหลวงพ่อหลวงปู่แบนนะหลวงปู่แบนนี่ท่านมีเป็นเกจิอาจารย์ที่รักษาประเภท พวกเกี่ยวกับไสยศาสตร์
อ๋อไสยศาสตร์
พวกไล่ผีผีเข้าอะไรประมาณนี้
พวกคุณไสยสายขาว
คุณไสยมีไล่ของไล่อะไรติดเนี้ย
อ๋อ
ทีนี้หลังจากนั้นมาก็ เขาก็มาขุดด้านหลัง
ครับ
คือด้านหลังเนี่ยเขาจะสร้างโบสถ์ แต่เมื่อขุดลงไปแล้วเนี่ยไปเจอโครงกระดูกสมัยโบราณ
ครับ อ๋อโครงกระดูก
มีวัตถุโบราณเยอะมากโครงกระดูกก็หลายสิบคน
ตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยจะมีโครงกระดูกให้ชมไหมครับ
ที่นอน ใช่มี
อ๋อครับ
ก็หลังจากนั้นก็กรมอะไรนะกรม ทางไอ้ศาสนาเขานะเขาก็มาดูแลเรื่องนี้เขาก็มาควบคุมอยู่ตั้งแต่จากนั้นมาก็
อ่าครับ
มาอีกระยะหนึ่งแล้วท่านก็มาเสีย
ครับ
พอท่านเสียก็มี
ท่านเสียได้กี่ปีแล้วครับพี่วันชัย
โอ้ผม น่าจะอยู่ประมาณ ตั้งแต่พศประมาณ30ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะท่านเสียนะ
อ๋อครับ
ท่านเสียนั่นนะ
ครับ
แล้วก็มีเจ้าวาดองค์ใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่เขาก็ บำรุงทำเดินทางต่อจากหลวงปู่แบน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเขาก็
เอาง่ายๆว่าเจ้าอาวาสณปัจจุบันท่านก็เลยมาสานต่อ
สานต่อ
สิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้จักกับ หลวงพ่อแบนนะครับแต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว
แบน แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ เจ้าภาพองค์ใหม่หลวงพ่อองค์ใหม่เนี่ย เขาก็มาสานต่อแล้วก็มาทำพวกเศรษฐีเรือทองไม้ตะเคียนอะไรเนี่ย คือผลโยงมาจากหลวงพ่อแบนนะ
อืม
เขาศรัทธามาตั้งแต่หลวงพ่อแบนแล้วทีนี้ว่าเจ้าวาดองค์ใหม่เขาก็มาดูแลที่จะทำต่อ
ครับ มาทำต่อ
มันก็เลย เขามารับ เศรษฐีเรือทองไป ในด้านวัตถุมงคลในด้านค้าขาย
ครับ
ทุกสิ่งเมื่อเขาเอาไปแล้วเนี่ย เขาไปทำแล้วมันได้อย่างที่เขาคิดอะนะ
ครับ
คืออย่างที่เขาคิดอะเขาบนอะไรไว้เขาไปเอาเศรษฐีเรือทองไปบูชาแล้วเนี่ย
ครับ
มันดีขึ้น
ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวย
ชีวิตดีขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้คนกลับคืนมา
ชีวิตดีขึ้น ครับ
กลับมาที่วัดกันมากยิ่งขึ้น
แล้วหลังจาก นั้นเขาก็มันก็เริ่มดังมาเรื่อยกระจายออกมาเรื่อยทีนี้ก็ใครรู้ก็มาแล้วเขาก็มารับเรือตัวนี้ไป
ครับ ครับ
เพื่อทำบุญเสร็จพอเรือ ทำบุญเอาตังใส่เรืออะไรประมาณเนี้ยนะ
ครับ
เพื่อเรือเต็มปั๊บแล้วก็จะเอามาถวายที่วัด
แล้วก็เท่าที่ผมเห็นเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับในระหว่างทางที่ผมมาผมเห็นรถตู้รถกระบะหรือว่ารถส่วนตัวต่างๆเนี่ยผมเห็นแต่ละคนเนี่ยเห็นเขามีเรือมาด้วยนะครับ
อ่าใช่ใช่
อ๋อแปลว่าเราบูชาจากวัดไปแล้วเสร็จปุ๊บเรากลับไปที่บ้าน
ครับผม
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บถ้าเราจะมาวัดอีกให้เรานำเรือที่เราบูชาเนี่ย
อ่าใช่
กลับมาที่เดิมมาทำพิธีที่เดิม
ครับ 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 เรือที่เอาไปแล้วเนี่ยเขาจะใส่ พวกปัจจัยอะไรไว้พอเขาจะตั้งกำหนดไว้ว่าถ้าเต็มเรือนั้น
อ๋อ
ไม่เลือกเวลาที่จะมาแต่ว่าถ้าเต็มเรือปั๊บแล้วก็เอาเรือมาต่อ
ครับ ครับ
มาต่อใหม่
เอาเรือมาต่อใหม่
ต่อใหม่หมายถึงว่าใครๆจะต่อถ้าเป็นรถยนต์ก็ต่ออายุอะไรประมาณต่อทะเบียนอะไรประมาณนั้นแล้วก็เอาเรือกลับไปใหม่
อ๋อ อ๋อ ครับเพราะว่าเมื่อสักครู่หนึ่งที่ผมพยายามถามระหว่างทางเขาบอกว่าบางคนมาแบบมา5
เขาก็ทำกัน
ปีติดต่อเลย
อ่าอ่า
อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ถามรายละเอียดเชิงลึกเพราะว่าผมต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับพี่วันชัย
อ่าครับ
แล้วก็ผมขออนุญาตถามนะครับว่า จุดเด่นเลยที่ทำให้คนรู้จักวัดนี้เลยเท่าที่พี่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เลย
อ๋อ คือโดดเด่นจริงๆก็ ศรัทธามันมาจากตรงนี้ไงไอเรือทองอะไรเนี่ยคือ ในด้านเมตตามหานิยมค้าขายอะไรจุดที่เขามากันศรัทธากันตรงนี้ไง
อ่า ครับ
พอมาแล้วเขา ไปกิจการเขารุ่งเรืองก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากมาใครรู้ก็อยากมาอยากหมายถึงว่า
อืม ครับ
อยากร่ำรวยกันทั้งนั้นอ่ะ
เอาง่ายๆว่า ที่เป็นคำพูดที่คนรู้จักกันทั่วทั้งประเทศก็คือเศรษฐีเรือทอง
ครับครับ
มาจากคำที่ว่า พอทุกคนมาอยู่พอทุกคนมาทำบุญที่วัดนี้เราบูชาเขาเรียกอะไรนะครับเรือเหรอ
เรือทองเรือทอง
เรือที่ทำมาจากไม้สักทองหรือเปล่าครับ
เออ มันก็มีหลายๆอะไรน่าจะเป็นไม้สักกันนะ
ครับ
ไม้สักไม้ตะเคียนอะไร
เห็นเห็นเห็นเขาบอกว่าเป็นไม้สักและไม้ตะเคียนทองเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นไม้ตะเคียนทอง นะครับแล้วก็วัดผู้น้อยลพบุรีต้องบอกนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อ่า
ที่มีการทำพิธีแล้วก็มีในเรื่องของ ไม้ตะเคียนทองที่เป็นเรือ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับ อืม
ใช่
สำหรับพี่วันชัยเนี่ยพี่มาทุกปีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าตอนนี้ผมไปมีครอบครัวอยู่ราชทิพรส
อยู่ไกลไหมฮะ
อยู่ ห่างจากนี้ก็ประมาณ10กว่าโล
ครับ
10กว่าโลคืออยู่ในตัวเจ้าคณะตำบลเลยนะ
ครับ
หลวงปู่บัวทอง
ครับแล้วก็อยากให้พี่วันชัยได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศสาธุชนต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับเพื่อให้รู้จักกับวัด ผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ได้มาเที่ยวกันครับให้พี่เชิญชวนหน่อย
ก็ หลักๆก็คือหลวงปู่แบนนะที่เป็นสิ่งที่นับถือกันมาตั้งแต่ยาวไกลนะ
ครับ
ตั้งแต่นานมาแล้วแหละคือต้นกำเนิดของวัดผู้น้อย แล้วมีพวกไอ้ โครงกระดูก ของคนสมัยโบราณ
ครับ
ที่ทับถมอยู่แล้วเขาขุดเจอเนี่ยจุดนี้คือจุดเริ่มต้น
ครับ
ของวัดผู้น้อย ก็อยากจะฝากด้วยแล้วกันฝากข้ามาดูนะมาเที่ยวกันเยอะๆแค่นั้น
ครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วันชัยมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ